เอาละ พร้อมแล้วนะครับ ready go ฮ่าผมจะมาโชว์สเต็ป กากากให้ดูนะครับ จะเล่นกากากให้ดูเลย เขาบอกว่าเกมนี้มันหนุกมากนะครับ ผมเล่นตั้งแต่มันเริ่มเกมนะครับ แต่ ตัวแรกที่ผมเล่นมันไม่ค่อยเก่งเลย เปลี่ยนเป็นตัวใหม่อะครับ นะมีอีเวนต์อะไรใหม่เนาะ อ๋อดีทั้งนั้นเลยอีเวนต์ อ่าไม่รับครับพลังงานเต็มแล้ว มาดูกันผมจะสุ่มได้อะไรเอ่ย ตุ้มนั่นไงเอาไปยิงไปแล้ว ได้ปืนมาแล้ว แต่ผมก็มีบ่อยมากปืนนี้ ไม่เต็มคลังอะครับ อืม จะเล่นอะไรดีหนอ ว้าวหมุนซ้ายหมุนขวา อย่าคิดลึกนะ skin นี้เดี๋ยวมันไม่ค่อยจะดี เปลี่ยน skin ก่อน เอา skin นี้แล้วกัน ชักดาบออกจากฝัก น่ากลัว เดี๋ยวจะลุยดูเลยสี่คน โชว์สเต็ปกาก ฮ่าฮ่า เว้นบักไม่เติมนะขอบอก อืม นี่ครับตัวผม จำไว้นะ เอ่อ เครื่องผมช้าไปหรือเปล่า จะต้องสู้ให้ได้ เออ เออ ช้า ช้า จะโชว์สเต็ปกากแล้วเนี่ย หลบไปแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย กากจริง ตั้งนานจริงๆไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย อ่า เห็นอะไรบางอย่างแล้ว รอจังหวะ
ยังไง
ได้แล้วครับหนึ่งตัว เน็ตแล้วครับหนึ่งตัว <laughs> ผมเล่นกากจริงๆด้วย แย่ละสิ ขอสลับเป็นสไนด์แล้วกันถนัดดี แย่งหมดเลยอ่ะ ขอหัว เอาไปหนึ่งนัดอ่าจัดไป ไม่ตาย ไม่มีคนนี่หว่า จัดไปยิง จัดไปยิง
เอา จัดแม่งเลย
ในหัวแตกไหมไม่แตก
ยังวะ
ขอตัวก็ได้
เอา จัดแม่งเลย
ยิง ไม่ลดเลยเลือดทำมาตายอยู่เนี่ย นี่เอง บอกแล้วครูกะ ไม่ตาย หัวแตก เอาไปหนึ่งนัด จัดไป อีกตัวอยู่ข้างหลัง เอาไปหนึ่งนัด เอาไปหนึ่งนัด กูจัดไปหลายนัดแล้วเนี่ย เอาเหมือนกูเห็นเลย สไนมันดีจริงๆสอยตัว ระยะอย่างเงี้ยดีมากครับ โอ้ยยิงไม่ทัน อ่าผมฆ่าได้สามสี่ตัวเนี่ยครับ วู้เจ็ดตัวทำได้ไงเนี่ย ไม่รู้เลยว่าตัวเองยิงได้ขนาดนี้ สงสัยฝั่งนู้นมันกระจอกเกินไปมั้งครับ ก็เลย หลอด <coughs> มาดูกันอีกรอบนะครับ สเต็ปกาก ง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวที่เหลือยาก ไม่รู้คนเขาจะคุยอะไรกันนักหนานะครับ เสียงมันดังกระหึ่มมาก อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเลยก็ว่าได้ อ่าอะไรไงพวกนี้ เอ้ยอย่าเพิ่งหันไปเอง รอเลื่อนรถก่อน ไม่ลดยิงเองก็ได้ สังหรณ์ใจแปลกๆ ไปเลย โง่ป่ะยืนตรงนั้นอะ พวกนี้เล่นไม่เป็นนะป่ะเนี่ย ยืนตรงนั้นอะ
โว้โว้ก็พี่แทนมา
แย่จังไอ้พวกนี้ใช้ระเบิดเก่งมาก ขอคืน
อีแก้วอีตายอีหยังเนี่ย
ไอ้พวกนี้เล่นทีมนี่นา เพื่อนแย่งอีก
เจ้าก็อยู่ล่ะ
ยิงไว้ก่อน
ตามแตกง่ายง่าโบ
หนีนึกว่าพ้นแล้วอีก
ว่ากัน ยุงง่ายง่ายผมงั้นกันที่ประเทศไทยอยู่เรือ หลวนน่ะพวกนั้น เล่น เล่นเล่นกับบักบิวบักบิวหัวไปเล่นกับบักวันเด้อ ไปอยู่อ่ะ แล้วมึงสิเล่นไปมา
ได้แล้วหนึ่งตัว แก้แค้น ถูกยิง หน่อยแน่ อย่าหวังน้องเอ้ย หนีมาขนาดนี้
มันบอกว่า
นี่มันโชว์สเต็ปทีมของแท้เลยนี่นา
วิชา
แไม่เคยฆ่าตัวนี้ได้เลยอยากฆ่าจังเลย ได้แล้วหนึ่งตัว หนีไม่ทันอีกแล้ว คราวนี้เจอกับตัวเก่งยากจริงๆ ตัวกูทีมไม่ดีแล้วเปล่าวะ ขนาดเพื่อนมีปืนขนาดนี้แม่งยังไม่เก่งเลย ฆ่าเก้าตายเก้า สรุปว่าตูตายเยอะสุดเลยเฮ้ยไม่สิ ตูนั้นตายเยอะสุด สาย balance โอ้ย ครับ แล้วเราก็จะสู้กันอีกครั้งนะครับ กับเกม Headshot นะครับ นี่อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับในของคลิปนี้ Sniper พร้อมยิง มันสอยเราแล้วยิง วิ่ง วิ่ง Sniper ไม่ควรอยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ เสร็จไปหนึ่งตัว อ้าวเพื่อนแย่งไปแล้ว อ้าวเพื่อนยิงได้นะครับ ลงไปข้างล่างแน่เลย ครับแล้วก็วิ่งไป เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ไปชั้นบนเลยหนึ่งไปโกขึ้นไปเก็บของ ชึบนี่ต้องกดนั่ง ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ยิง ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยเสียงคนกรี๊ดมันน่ากลัวจริงๆนะครับ เก็บของอีกสักที วาร์ปแล้วก็วาร์ปกลับมา
ยิง
ยังนะครับยังอย่าเพิ่งกวนครับ ก็มีของมาอีกแล้ว ลืมไปของอยู่ข้างล่าง
นั่นนั่นขวาสองตัว
วาร์ปย้ายแล้วยิง เพื่อนแย่งไปแล้วนะครับ มีของไหมเพื่อนเอาไปแล้ว เพื่อนเอาก่อนตลอดเลย
มันต้องโดนเล่นเชื่อมึงเล่นดูเขาเศร้าตื่น
มาถึงหัวของแท้มาแล้ว
ใจใจสาแสงถึง
ตั้งแต่แจ้งเนี่ยกูอยู่
ข้างบนมีคนไหมมีคนไหมไม่มี
มึงจำได้ป่ะตอนเขาแลนน่ะอีอีแทนมันจับเขียวแน่นอนน่ะแม่
อืมใส่แล้ว
มารวมตัวกันตรงนี้นี่เอง
สกปรกที่สุดเลยมึงเห็นบ่มันถอดหางน่ะ
โลกโบ
ต้ม
จะได้หางมันน่ะมันเห็นบ่มันถอด
เดี๋ยว
แอบเพื่อนเอาไปหมดเลย
แม่มันจะไหล
เอ่อ
ถูกต้องกับแก
ข้างนี้มีของเก็บ
ตามตัว
มีไหม
เพื่อนต้องเห็นโง่
วาขึ้นไปแล้ว เอาละเราเล็งตัวนี้ไว้แล้วนะครับ เอาขึ้นบนขึ้นบน เสร็จ เนี่ยเพื่อนยิงอีกแล้วอ่ะ สายลัดปะวะ เก็บของก่อน มาเลยออกมา ยิงเรามันไม่ได้นะครับ เอาขึ้นวาร์ปขึ้นไปหมดแล้ว หัวแตกเอาไปหนึ่งนัดเลย ไล่พ่ายเหรอไล่พ่ายเหรอ อ้าวโดนลัดอีกแล้วอ่ะ มาเจอกันเปล่า อยากจะมีรักแบบไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ ชนะ โอ้ ไม่ตายสักครั้งเลยนะครับ เป็นภาพสวยงามมาก ผมอยากได้ภาพแบบนี้ แต่น่าเสียดายผมฆ่าได้แค่หก บอกแล้วนะครับผมมาโชกะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ มันจะดีมากกับผมเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ